ลุงชาลี Channel
สวัสดีครับพี่น้องอ่าหลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับลุงชาลีเพิ่นเฮ็ดไม้กวาดปัดตาดนะครับหรือว่าไม้กวาดก้านยาว
อืม
อ่าถักชั้นแรกหรือว่าชั้นในไปเรียบร้อยเพิ่นก็ทาทาฟินโคตเรียบร้อยแม่นบ่พ่อดำๆนี่
เออเรียบร้อย
อ่าหลังจากถักเพิ่นก็ทาฟินโคตเพื่อให้มันเหนียวนะครับให้มันติดให้มันยึดทนนะครับบัดนี้มื้อนี้คลิปนี้เฮาก็สิถักชั้นนอกหรือชั้นที่สองต่อเนาะนะครับนี่คือฟินโคตที่พ่อใช้นะนะครับอ่ะเริ่มต้นพ่อครับ
อืม ชั้นที่สอง
ครับ ถักแบบเดียวกันบ่กับกับไอ้ชั้นแรก
แบบเดียวกัน แบบเดียวกัน
อันเดียวกันเนาะ
เออ
เออ
ยัดตรงคาง ยัดตรงคาง
ครับ
เอิ้นยัดตรงคาง
เรียกบ่วงข้างบ่วงข้างอ่าเบิ่งซาๆเด้อ
มันจะแน่น ผูกคอ ตัดนี่มันสิตาย มันบ่หลุด
<laughs> เวลาไปไปดักสัตว์บ่เอาไปคล้องสัตว์
อืม เออ เพิ่นยัดเพิ่นว่ายัดตรงคางเออ
พวกคล้องกระแตคล้องค่างอิหยังบ่
มันสิ
อ๋อ
แน่น
ครับจากนั้นก็ดึงนะครับดึงเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเหมือนเหมือนชั้นแรกนะครับ
ตายโลด ดึงแน่น
ดึงให้แน่น
อืม
ไล่ไปไล่ไป
อืม อืม มือบ่มีหลุดก็แล้วกัน
ครับ เบิ่งตามศาสตร์เด้อครับวิธีเฮ็ดปึ๊บ
เออ ยัดตรงคาง
อ่ายัก
สองชั้น
อ่าชั้นบนชั้นล่าง
เออ
อ่าแล้วก็ดึง
อืม
ครับครับ
ลุงชาลี Channel
คือบางหม่องบางทีนะครับเพิ่นถักแค่ชั้นเดียวเพิ่นก็เอาไปใส่ละ <laughs> แล้วแหละนะครับแต่ว่า
มันก็บ่ดีแหล้ว
ของลุงชาลีนี่เพิ่นสองชั้นนะครับแบบทนนะฮะอืม
สองชั้น
เฮ็ดกลางสร้างที่แล้วแล้วแล้วเพิ่นว่า <laughs> แต่ว่าเพิ่นต้องของลุงชาลีต้องถักอีกชั้นหนึ่งนะครับประกบนะครับ
อืม อ๋อ มันดีสามชั้นบ่แน่นหนา
โอ้ยหนาโพด
มันหนัก
อ๋อมันหนัก
อืม ปัดเวลาปัดมันหนัก
ครับเฮาก็ถักอ่าแบบนี้นะครับเป็นลูกๆแบบนี้จนกว่ามันสิหุ้มอ่าตัวนี้เนาะ
อา
อ่าบ่ฮู้ว่าจักลูกล่ะตามตามขนาด
สิบเอ็ด สิบสองอยู่นะ
อ่าประมาณสิบ สิบ สิบเอ็ด สิบสองลูกนะครับ
อืม
ครับก็ถักจนครบเนาะ
จ๊อบเอิ้นจ๊อบ <chuckles> มัดจ๊อบ
อ่ามัดจอบ มัดจอกมัดจอกนะครับ
สิบสองอัน
อืมนี่เพิ่งได้สี่อันสี่ลูก
อืม
นะครับเอาจนครบ
มันครบพู้นแหล้ว
ครับ
เออ เราก็มัดอ้อมปั๊บ นี่นะ
อ่าประกบเลยประกบ
ตะเคียน เออกบไว้
ครับ ด้ามก่อนๆที่พ่อถักแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้อง
สี่ปี
ที่ว่า <laughs> พ่อว่าไม้กวาดด้ามนี่มีอายุสี่ปีนะครับ เนี่ย ด้ามยาวนะครับ สี่ปี คือใส่ไปแล้วมันสิกุด มันสิเหียน มันสิกินเขาจังซี่ครับ บ่มีหลุดนะครับ บ่หลุดนะครับ สี่ปีนะครับไม้กวาดด้ามนี่พ่อป่ะ
ว่าเอาไว้ห่มเลยเอาไว้
แต่ว่าเวลาเวลาเก็บให้เอาไว้ เอาไว้ในโฮมนะ สั้นขึ้นจังซี่นะครับ อย่าสั้นลงนะครับ ให้อย่าให้ถึกน้ำ
ฝนบ่ถือฝน
เอ่อ อย่าให้ถึกน้ำถึกฝน สิทนอีหลีนะครับ นี่ครับ <laughs> สี่ปีครับ จนจนกุ่นนะครับ โอ้ ของจริงครับ ของจริง อ่า เบิ่งเบิ่งไกลๆนะครับ
ขายไปแล้วนี่
หืม
ขายไปหมดแล้วเด้
เอ้า ไปนำเอาบ่
บ่แล้วตีกลับมาให้สอบให้ใหม่
โอ้
ก็ได้สอบให้เพิ่น
ของลูกค้าเอามาซ่อม <laughs> พี่น้อง นี่ของลูกค้ามาซ่อม
เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็น
เพิ่นคือลูกค้าใส่จนจนกินจนเหียน <laughs> จนปลายมันตัดครับ ก็เลยส่งมาให้พ่อ ซ่อมให้แน่ครับนะ ก็สามารถซ่อมได้นะครับ รีไซเคิลได้ เพราะว่าตรงนี้มันบ่พังนะครับ มันบ่พัง อ่ะ การมันก็บ่หลุดนะครับ
เฮ็ดเฮ็ดใหม่ให้เพิ่น
อ่า เพิ่นบ่บ่ทันซ่อม พ่อเฮ็ดด้ามใหม่ให้เลยนะครับ <laughs> เออ
เพิ่นเอาไป
เออ บ่ บ่ซ่อมครับ แต่ว่าเฮ็ดด้ามใหม่ให้เลยนะครับ
เออ
โอ้ ลูกค้าใส่
ของครูบาของพระ
สี่ปีอ๋อ ของพระ ของพระ
เออพระเพิ่นเว้ย
ครับ โอ้โหครับ
สิบเอ็ดขั้นเพิ่นเอาเฮ็ดให้
โอ้ ทนอีหลีนะ <laughs> ด้ามก็ทนนะครับ
ขอนำเพิ่นร้อยหนึ่ง อืม
ซึ่ง ซึ่งวิธีการที่เฮ็ดให้ด้ามมันทนมอดบ่กินน่ะ ก็คือการเอา
ไปเอาไว้
ด้ามนี่ไปเผาไฟ อ่า แล้วมาดัดมาเบ็ดนะครับ เผาไฟนี่มอดบ่กินนะครับ แล้วก็ทนเหนียวนะครับ โอ้ แป๊บเดียวเด็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าลูกแล้วพี่น้อง โอ้ เร็ว เร็วมาก <laughs> ใกล้แล้วครับ นะครับ นี่คือฟอยปัดตาดนะครับ หรือว่าไม้กวาดด้ามยาวนะครับ
ปัดตาก็สิปัด
ไม้กวาดด้ามยาว ซึ่งคลิป คลิปที่เฮ็ด
วัดนี่มักวัด
ไม้กวาดด้ามสั้นก็เฮ็ดไปแล้วนะครับ ไม้กวาดสั้น ไม้กวาดทางมะพร้าวสั้น พี่น้องไปเลาะหาเบิ่งเด้อคลิปที่ผ่านมา คลิปเก่าๆ รู้สึกว่าเป็น อี พี ที่ สิบหก สิบเจ็ด มั้งนะครับ ไปไล่เบิ่ง นั่นคือไม้กวาดด้ามสั้นนะครับ ส่วนนี้ไม้กวาดด้ามยาวเนาะ
อืม
อี พี ที่สองนะครับ
ปีนกลับจังซี้
อ้าว เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวกลับก็ใส่เบิ่งนั้นบ่พอเราก็มาติ
ครับก็เอา เอาประกบเบิ่งนะครับ
พบเบิ่ง
ถ้า ถ้ามันหุ่มบ่พอเฮาก็ถักใส่อีกนะครับ
เออ
พอบ่พอ อ่ะ พอบ่
เดี๋ยว
บ่พอเนาะ ถักใส่อีกครับ
นี่
หรือถ้าพอเฮาก็
พอแล้ว
อ่า ถ้าพอ โอเค จักลูกล่ะ ทั้งหมด
สิบเอ็ดโล
สิบเอ็ดลูก โอเคครับ นี่คือสั้นที่สองครับ เห็นบ่ พี่น้องเห็นมัน
แล้วเราก็ยัดปั๊บ
อ่า อ่า โอเคบาดนี้
ยัดข้าง
เพิ่นตีเขาเรียกว่าผูก ผูกรอยต่อ เออ
เออ
ยักษ์บ่วงข้าง
อืม
อ่า ตรง ตรง ตรงรอยต่อ อ่า อันที่หนึ่งกับอันที่สิบเอ็ดนะครับ ยักให้มันติดกัน อ่า ยักให้มันติดกัน สอด สอดเสือกครับ ได้ที่ทักเสือกที่ทักก็คือเสือกเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ เสือกไนลอนเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับเป็นสื่อมาเป็นแบบ ม้วนใหญ่เลยครับดำๆ นะครับ อ่าแล้วก็ทัก ยัก ให้มันติดกันเนาะ
อืม
จัดระเบียบ อ่าเรียบร้อยแล้ว
อืมพอแล้ว
อ่าวันนี้ก็จัดระเบียบนะครับจัดระเบียบ
จัดจัดระเบียบ
กบดีๆรวบเข้ากัน
เดี๋ยวมาไว้
แล้วก็เอาเอาเชือกมัดปลายไว้ อ่าเพื่อที่เฮาสิถัก
มันจะบ่ มันบ่เย็นงาน
เออ
ถ้าเราบ่มัดไว้มันไล่ใส่กันบ่ถูก
อืมมันมัน มันแตกเนาะ
เป็นบ่เรื่องเยียวยา
เออมันแตก มัดไว้ก่อน
ตัวนี้พ่อบ่ได้เรียนเดะนี่
ครับ
นั่งไปเบิ่งเอาเขาเฮ็ด
โอ
เบิ่งอาจารย์มาเฮ็ด
้ ไม้กวาดยาวนี่ไปไปร้อยวิชานำเขาไปนั่งเบิ่งผู้พักรักจำ
ก็นั่งเบิ่ง <laughs>
อ๋อ บ่ได้เรียนแบบตรงๆ
บ่นั่งเบิ่งบ่ปาก
บัดนี้ก็มา อะแดป <laughs> มาดัดมาแปลงเป็นของเจ้าของ
เออเขาเฮ็ดจนแล้ว
เออ
จนชาเต็มของเต็มคนอะเออเฮ็ดแนวนี้
ครับ โอ้จำเอาลุงชาลีใส่วิชาจำเอา
จำ
<laughs> ครับอ่าแล้วก็พันเนาะบัดนี้พันเคี่ยน
ทำทาง เขียนเขียนรอบนะ
เคี่ยนรอบประมาณห้าหกรอบนะครับ ให้แน่นนะครับดึงให้แน่น อ่า นะครับ ประมาณห้าถึงหกรอบ พันเข้าไปแล้วก็ดึงพันดึงดึง เรื่องเสือกบาดมือนะครับครับ มือไผบ่ทนทางก็ใส่ผ้า <laughs> มัดซอย ดึงนะครับดึง อ่าดึงให้แน่นนะครับเห็นว่ามันสิประกบกับไปชั้นในอยู่นะครับอ่า ประมาณจักรอบละอ่าหกรอบเอาจนแน่นนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกรอบ
อ่าหกรอบครับหกรอบ
เราก็มาแก้บาดนี้
อันนี้ก็ปลด เพื่อที่เฮาสิถักเนาะ
ใช่เออมันจะเป็นลักษณะนี้แหละบาดนี้
อ่าถัก ครับอ่าเพราะมันนั่นแล้ว
ทักอีกที่นี่
เอายักยักปลายมันก่อน
ยักบุงทางเขาเอิ้นยัก
ยักปลายมันก่อน
ยักอีก เออ
เอาเก็บส่วนเสือกเขาเอิ้นเนาะ
เออ
ครับเอาแบบนี้ เก็บส้นเก็บปลายเชือก
อืม
จักสองรอบอ่ะ
สองรอบ
อ่าสองรอบ อ่าเรียบร้อยดึงให้แน่น
อืมอืมแม่น
จากนั้นอ๋อสามรอบเนาะ
อีก ยักไปจนรอบแล้ว
เออ
คือเฮาเฮายักไว้นี่มันจะแน่นนะ
แม่นครับ
เวลาเราไปกวดมันจะบ่ดิ้น มันจะกดเติมเข้าไปอีก มันก็บ่ดิ้น
อืม จากนั้นครับ อ่า จัดระเบียบตอกให้แน่น
เครียดที่บัดนี้
จากนั้นพอเคี่ยนนะครับ วนอีก
มัน
หกรอบ อ่า ดึง เคี่ยน ดึง เคี่ยน ดึงอย่างนั้นนะ จัดระเบียบไปนำนะครับ อ่า หลังจากที่เรายักหมุงคางครบสิบเอ็ดลูกแล้วนะครับ รอบ เคี่ยน ดึง เคี่ยน ดึง อ่า ให้แน่นนะครับ ก่อนที่เราจะถักเป็นลายตาข่าย อ่า ลายทะแยงนะครับ ล้อมมาอีกทีนึงเนาะ
อืม
สุดท้าย
ตัดให้มันไปตรงๆ
ครับ อ่า แน่นนะครับเชือกนี้ อ่า ไปท่าหลังจากเสร็จแล้วไปท่าฟินโคดแห้งเหนียวนะครับ แห้งติดเป็นกาวเลย <laughs> คืออย่างผมให้เบิ่งตัวอย่างฟอยดำนั้นนะครับ สี่ปีว่าซั่นเนาะ <laughs> โอ้ ทนอีหลีนะครับ นะครับ ติดพิงอยู่กำแพงนะ
นี่มันได้เป็นลักษณะนี้มันปัดดี
อ่ะ
อืม
อ่ะ เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
มันก็ยักที่บัด ยัก
<coughs> อ้าว เก็บส่วนเชือกนะครับ ยัก เก็บส่วนเชือก
ยักยักแล้วบัด
ยักไว้ยักไว้ อ่ะ
มันดิ้นตัวมันเวลาเราปัดมันสิดิ้นเบิ่งติตัวทางในมันก็ยักไว้นี่ตัวทางหน้ามันก็ยักไว้
อืม อ่า ครับ
มันก็บ่หลุดออก
บ่มีหลุดบ่มีหลุด
อืมเฮ็ดทดลองเบิ่งแล้วมันอยากหลุดออก
อืม
ก็เฮ็ดใหม่มาเฮ็ดหาเอา
อ๋อ
บ่ว่าสิเฮ็ดสร้างหัวมันมันสิมา
อ้าว จนจน จนได้วิธีที่ถูกต้อง
เออว่าได้วิธีถูกต้อง
อ๋อ
ผู้ลางคนเขาสร้างหัว
<laughs>
มันบ่คือกัน
ครับ นี่คือความเอาใจใส่พิพิถีพิถัน
เอ่อเวลาไปแข่งบัดมันก็มีการแข่งขันกัน
อ่า เฮ็ดประกวด
เออเฮ็ดประกวดจั่งซี้
ก็บ่ผ่านเนาะ
เออนายมาเบิ่งเอามัน
ลุงชาลี Channel
ร้อย ยักให้แน่นนะครับ เอาให้ครบ เอาให้แน่นนะครับ บ่มีหลุด บัดนี้ จัดระเบียบ คือเก่า ตัวนี้มันยังอันนี้อยู่ ดึงเข้าให้ให้แน่นนะครับ ให้เข้าที่เข้าทาง
มาตรงเขาก็ยัง
ครับ ตัดให้ตรง อย่าให้มันคีกัน เห็นบ่ครับ มันจะเป็นสองชั้นเนาะ อ่า จากนั้นคือปาด ปาดไอ้ ส่วนมันออกบ่ครับ
ปาด
อ่า ปาดให้มันงามๆนะครับ
พอปาดมันจะบักใหญ่จิโร่อยู่
แม่นแม่นแม่นอ่า ปาดให้สวยๆงาม อ่า โอเค
ปาดจั่งซี้
ขั้นตอนปาด อืม
ประมาณ
ระวังปาดเสือกด้วยครับ ปาดให้มัน มันเป็นปลายมนๆเนาะ
อืม
ผู้ใดมักคลิปก็ฝากแชร์ฝากกดไลค์กดติดตามลุงชาลีนี่เด้อครับเด้อเป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่นะครับเพิ่นเฮ็ดเป็นวิทยาทาน สอนพี่น้องนะครับ ผู้ใดอยากมีอาชีพ อ่าเฮ็ดไม้กวาดนะครับ อยู่บ้านอยู่ซื่อๆบ่มีหยังเฮ็ดนะครับลองเบิ่งนะครับ เป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ อ่าสร้างรายได้ได้โดยที่บ่ต้องลงทุนหยังมากมายนะครับ การพร้าวทางบักพร้าวก็ไปหาสอยเอาต้นบักพร้าวบ่อึดนะบ่ได้ซื้อครับ
บ่ได้บ่ได้ซื้อ
ครับ
เอาโลด
อ่า อ่า หลังจากนั้นนะครับ ลุงชาลีก็สิถัก
อือฮึ
อ่า เพิ่นว่าถักไอ้ลาย ตาข่าย พันรอบพันรอบ อีกทีหนึ่งนะครับ
อืม
อ่า เกี่ยว ปึ๊บ
มันแน่น
อ่าเบิ่งนะครับ ให้มันแน่น
มันจองกันอยู่แต่ตัวนี้มันก็จองกันไว้นี่
อืม ครับ
มันมีรถก็แล้วกัน
ครับ เออนะถักเก็บ เก็บเพื่อความเรียบร้อยนะครับ อันดับสุดท้าย
ตีบ่ได้
อ้อมไป
อืมฮะเราแล้วบัดนี้
โอเค
แล้วมาหยักตัวนี้บัดนี้
อ่า อ่า
หยักไปอีกสิ
อืม นะครับ เบิ่งเอาพี่น้อง ถ้าเบิ่งบ่ทันก็รีคลิปเบิ่งได้นะครับ อ่า ดึงมาอีก อ่า สิเป็นลักษณะนี้เบิ่งเบิ่งเป็นไขว้กันนะครับ เป็นไขว้กัน เป็นตาข่าย ให้ครบรอบนะครับ
อืม
อ่า
หยักลองดูลองดู
ครับแล้วก็ดึงมาไขว้ อ้อม
เฮ็ดอ้อมนะ
อ่า ปึ๊บ
เขาเฮ็ดมันเขาเฮ็ดมันก็คือกัน
เอามือ เก็บ เชือกนั่นนะครับ แล้วก็อ้อมขึ้นมาอีก อ่า แล้วยัก ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ สิบเอ็ด ลูก สิบเอ็ด รอบนะครับ มันก็สิเป็น อ่า ลายลักษณะนี้ครับ เป็นตะข่ายขึ้นมานะครับ เชือกไขว้กัน
อ้อ ออกมาแห้งโพด
ยาวพอมันยาว
แต่ของ
ยาว อ่า
อืม เป็นไงมัน
เก็บเก็บ ยาวมันดึงยาก อ่า โอเค จากนั้นนะครับ ดึงมาอีก เกี่ยวรอบ อ่า เฮ็ดแบบนี้ไปจนรอบ รอบด้ามนะครับ แล้วเราก็มายักไว้ ปึ๊บ
ลุงชาลี Channel
อ่า ดึงคืน ไว้ ครับ ดึงลง อ่า เกี่ยนสองรอบ ครับ แล้วก็ดึงลง อ่า อ้อมต่ออีก อ่า ดึงขึ้น อ่า ครับ เฮ็ดให้รอบเลยนะครับ เฮ็ดให้รอบเลย ใกล้สิรอบแล้วนะครับ
ขอนตีลง
สุดท้ายแล้วครับพี่น้อง หลังจากที่ถัก จนเบิดทุลูกนะครับ อ้อม ถักเคียนรอบ จากนั้นนะครับเราก็
ไป
เก็บส่วนเชือกนะครับ ก็เก็บส่วนเชือก ต้องใส่เข็มนะครับ เข็มเย็บกระสอบเฮาซอย เพราะว่า ต้องสอด สอดเชือกเข้าไปเพื่อเก็บส่วนให้เรียบร้อยนะครับ สอดมือก็บ่ได้เนาะ
หนักหนักเออ
เออ สอดยาก อ่า ใส่เข็มสอดปึ๊บ เก็บปึ๊บ นะครับ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ของการถัก
หนัก หนักแน่น
อ่าเก็บยักเรียบร้อย
ป๊าดโถ
ครับ
มาเฮ็ดมั่นเฮ็ดแน่น คักแท้พ่อ
ดีนะ
เฮ็ดพิถีพิถันในการทำนะครับ ไม้กวาดของลุงชาลีนี่ ทนเหนียวแน่น
โอ้โพดโพด
นะ ดึงบ่มีหลุด
โอ้
สองสั้น
อืม
ปวดโพ
ไปแข่งสี่ตำบล
ไปแข่งกับเขาพร้อม
แม่นแต่ทักษิณเพิ่น
ชนะเลิศสี่ตำบล
ชนะเลิศสี่ตำบลชนะเลิศ
ชนะเลิศไปเลย เขาเอาความมันความหยังนี่มาเป็นเป็นโตตัดสินแม่นบ่พ่อ
ความมั่นความงามเนี่ย แม่นเครื่องมั่นเครื่องงาม เขานั่นเฮ็ดนี่บ่ได้ฮู้เฮ็ด
แม่นบ่
นี่
เนื้อด้ามหนึ่งตัวว่าจักปี
ปี
ด้านนี้จักปีเลยพ่อ
สี่ปี
สี่ปีเขาว่าที่ห้างอยู่เนี่ย
รถบ่ล่ะบ่มีรถมีแต่กลิ่นเข้าไปมีแต่กลิ่น
โอ้ บ่มีหลุด
อ่า
เขา
เอาไปเคลือบอิหยังพร้อมบ่นี่คือมี
เคลือบอันนี้นะเป็นโคตร
ปินโค้ด
นี่นั่น
ฮะ
นี่
แล้วสิท่าเบิ่ง
ปิ้นโคตรมันคือหยัง
เดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิถ่ายเบิ่ง
คือมันยางเหนียว
ยาแนว
ยางแนวนี่ ยางพาราเขาเฮ็ดอันนั้นนะเขาเฮ็ดทางนะ
น้ำยาหมึกต่อย
มันเป็นยางบักตอยนั่นนะเขาเอิ้น ไอ้ อืมแล้วแล้วมัน
เรียบร้อยนะครับ
ไล่ให้มันบ่ให้มันเป็นโน่นๆนี่
ไอ้แก้วกินซ่าห้องมันเจ้าไปใส่
สามแมน งุ่มอยู่
แม่แก้วกินซ่าอยู่ใส่
เอาละมัน
ครับเรียบร้อยเรียบร้อย
ถ้าใส่มันบ่เที่ยงเราก็ดึงไป
อ่าจากนั้นจัดระเบียบครับ
มันเข้าไปนึก
ขอขอนตอก มันแน่นนะฮะ ให้มันบ่คีกันจัดระเบียบ
อืม ใส่มัน
ยโสธร
เฮ็ดจักสั้นนี่พ่อซ้ำนี่มันบ่ครับ
สองสั้นนะ
สอง
เฮ็ดอีกสั้นบ่
อันนี้ไม่กวดอันนี้ไม่กวดสั้นนั่นกวด
พอแล้ว
เอเปนั่นนะ เอาไปแข่งตัวนี้ไม่รุ่นออก ไม่เฮ็ด
นี่ไม้กวาดปัดตาด
รัดตาด แต่นั่งเบิ่งเขาเฮ็ดบ่ได้ถามเขาหรอกนั่งเบิ่งอยู่ เขาเฮ็ด
ซื้อไปถวายวัดนี่ได้เด้นี่เนาะ
ไอ้เนี่ยนี่วัดผมเอาไปขายให้วัดบ่เอาไปให้เพิ่นใส่ วัดนอนให้
ไปถวายเพิ่น
ไปถวายเพิ่น
ตอกตอกตะปูอีกอันนะครับ
บัดของเพิ่นเฮ็ด หัวอันนี้มันน้อยๆส่ำนี้
ครับแน่น เก็บรักษาดีๆอยู่ดิสี่ปีครับลูกค้าเอามาให้ซ่อม <laughs> พ่อก็เฮ็ดคันใหม่ให้เลย
เฮ็ดคันใหม่ให้เพิ่น
เออ
ไปเลย
อืม
เพิ่นเอามาสิบคัน
อืม
เอามาให้ซ่อม
อ่ะโอเค หลังจากนั้นจัดระเบียบ อ่าจัดระเบียบ
เด็ด
ครับ
มั่งออกสิ
บัดนี้ก็เอายางออกเนาะ
ยางออก
<laughs> ยางที่มัดจ๊อบมันไว้นะครับ ครับ นี่คือเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งเพื่อความสวยงาม อ่าปิด
บ่ได้เอามันแหนน
ให้เสือกมันแน่นนะครับแล้วก็ให้สวยงามนำ
มันติดมันติด
อ่าให้มันติด
เวลาปัดเนี่ยมันสิบ่ตีง
ครับ คือการทา ฟินโค้ดนะครับ เป็นน้ำยาไอ เพิ่นไว้น้ำยายาแนว นะครับไปซื้อได้นะครับไอ้ร้านวัสดุก่อสร้างปุกละร้อยกว่าบาทนะครับผมจำราคาบ่ได้ แล้วเราก็เอาแปรงสีฟันเก่าๆนะครับทาให้ทั่วทาให้รอบ อ่า คือฟินโคดนี่มันสิไปยึด ยึดเอ่อเสือกกับ ทางมะพร้าวให้อยู่นำกัน เหนียวให้แน่นนะครับ หลังจากที่มันแห้งแล้วมันสิเป็นกาวคล้ายๆแบบ อุดรอยรั่วยารอยนะครับยึดไม้กวาดกับ เสือกกับด้ามไว้เหนียวนะครับ
อืม
ทนแน่นอน ตัวสีใดดามหนึงนะพี่น้องเนาะโอ้ แต่ว่าถ้าอุปกรณ์พร้อมนี่พ่อก็ใช้เวลาบ่โดนนะครับถักถักถักแป๊บแป๊บแป๊บเสร็จนะครับ อ่าเรียบร้อยอ่าโชว์หน่อย โอ้โหนะครับ นี่คือ
แน่นอน
ฟอยปัดตาดหรือว่าไม้กวาดด้ามยาวนะครับ อ่า โชว์โชว์ ครับใครสนใจ คลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจลุงชาลีนี่ด้วยครับเด้ออ่าพอกันคลิปหน้าอ้าวพ่อฝากฝากช่องแนะ
ขอฝากช่องเด้อครับ
ช่องนี้ซื้อหยัง
อัน
ลุงชาลี Channel
ลุงชลี Channel
นะครับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ลุงชาลี Channel.